สวัสดีค่ะ ตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะ ในช่วงนี้มวลอากาศเย็นจากจีนกำลังอ่อนได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนจะยังมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ซึ่งจะตกหนักในภาคตะวันออกนะคะสำหรับร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคใต้ตอนกลางค่ะประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะคะ